ก็ มาแอนตำรวจไปก่อน
พี่พิงค์เลี้ยงน้องพิงค์น่ารักจังเลย ไม่คาบคอน้องลูก
ติดต่อแม่เลยนะคะแต่ว่า
เลี้ยงน้องเหรอะคะ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะคะ
เลี้ยงน้องเหรอะคะ
ข่าวก็จะเข้าข่าย
พิงค์เลี้ยงเก่งจังเลย พิงค์เลี้ยงน้องอะคะ
ติดต่อคุณแม่ได้พูดคุยกับคุณแม่เลยนะคะ คุณก็
ทำน้องแรงอย่าทำน้องแรงลูก
ยังไม่เคยได้นะคะการติดต่อกับคุณกติกเลยนะคะ
เดี๋ยวน้องเจ็บ
อันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคุณแม่มีความเชื่อว่าอาจจะมีการทำร้ายร่างกายแม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
พี่พิงค์ไม่ทำน้องแรงนะลูก
กายและจิตใจนะคะเพราะว่ามีเอกสาร ยืนยัน คุณแม่ได้รับ เอกสารจากคนหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้เนาะ ก็ประมาณตามในข่าวเลยนะคะว่า รับ
เบาๆลูกเบาๆ
ว่าอาจจะ มีอะไรที่
เบาลูกเบา
เหนือจากนี้